สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นกระบวนการนะครับในการที่เราจะทำการค้นคว้าข้อมูลต่างๆนะครับทำการอัปเดตข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับภาษา PHP เพิ่มเติมนะครับ โดยเราสามารถที่จะเข้าไปยังเว็บไซต์ผู้พัฒนาภาษา PHP ได้โดยตรงนะครับ ชื่อก็คือนะครับ www php net นั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการเข้าสู่ www php net ครับก็จะมีในส่วนของการ release นะครับในส่วนของ PHP เวอร์ชันต่างๆนะครับว่าทางผู้พัฒนาภาษา PHP นั้นได้ทำการพัฒนานะครับหรือว่าอัปเดตเวอร์ชันต่างๆ นั้นมีในเรื่องหัวข้ออะไรเพิ่มเติมเพิ่มบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ PHP เวอร์ชันล่าสุดก็คือนะครับ PHP เวอร์ชันห้าจุดสี่จุดสามหก Release นะครับ Release ลงเมื่อวันที่ สิบแปด นะครับ ดี ซี สองพันสิบสี่ นะครับก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่าได้มีการปรับปรุง PHP ทางด้านไหนเพิ่มเติมบ้างนะครับ ซึ่งภาษา PHP นั้นก็มีทีมงานนะครับหรือว่าผู้ผลิตซอฟต์แวร์นะครับทำการพัฒนาซอฟต์แวร์ตลอดเวลา ในกรณีที่เราต้องการที่จะการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับ เราสามารถเข้าไปยังส่วนของ Document ครับเพื่อสามารถที่จะศึกษารายละเอียดการเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับภาษา PHP ทางด้านต่างๆนะครับ รวมทั้งในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับ PHP มาทำการติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ Client หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลด PHP ซึ่งเป็น Open Source นะครับ มาทำการติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ รวมทั้งเราสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของการพัฒนาโปรแกรมนะครับ การใช้งานคำสั่งต่างๆ หรือว่าการเรียนรู้ผ่านทาง www php net นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราสงสัยนะครับ หรือว่าต้องการที่จะดูตัวอย่างของการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันหรือว่าคำสั่งของ PHP เราสามารถที่จะพิมพ์ในส่วนของ Search ได้ทันทีนะครับ เช่นนะครับผมต้องการที่จะศึกษารายละเอียดของการเขียนโปรแกรมด้วยการใช้งานคำสั่ง mysql underscore connect นะครับ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ก็สามารถที่ทำการ Search เพื่อที่เข้าไปดูรูปแบบการใช้งานของคำสั่ง mysql connect นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูตัวอย่างในรูปแบบต่างๆนะครับ ว่าในส่วนของ mysql connect นั้นต้องการ variable อะไรเพิ่มเติมบ้างถึงจะทำให้คำสั่งทำงานนะครับ และ variable แต่ละตัวนั้นมีความหมายอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอธิบายตัวลายคำสั่งเองนะครับ ว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งนั้นมีการทำงานอย่างไร รวมทั้งนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างการใช้งานของคำสั่งที่เราได้ทำการ Search เข้าไปค้นหานะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของการ connect ฐานข้อมูลนะครับ เราสามารถที่จะทำการทดลองใช้ในส่วนของฟังก์ชัน mysql underscore connect นะครับ ตามด้วย variable นะครับที่ MySQL ต้องการนะครับ รวมทั้งการเขียนเงื่อนไขเพิ่มเติมเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับว่าการ connect แล้วนะครับ มีตัวแปรหรือว่ามีผลลัพธ์อะไรตอบกลับมาจากทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์เป็นต้นนะครับแล้วก็มีรูปแบบของการใช้งานคำสั่งที่หลากหลายนะครับ เมื่อเราติดปัญหาหรือว่าสงสัยในการใช้งานคำสั่งใดๆก็ตาม เราสามารถที่จะเข้ามาที่ www php net ครับ และทำการคลิกในส่วนของ Search ทำการค้นหาฟังก์ชันต่างๆ ที่เรามีปัญหาหรือว่าสงสัยนะครับ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ Technical Support ว่าแต่ละคำสั่งนั้นมีกระบวนการการทำงานยังไงนะครับ เราสามารถที่จะสอบถามปัญหารายละเอียดการใช้งานคำสั่งนะครับ หรือว่าสามารถที่จะอ่านตัวอย่างของการใช้งานคำสั่งในรูปแบบต่างๆ จากนักพัฒนาโปรแกรม PHP ทั่วโลกนะครับ ผ่านทาง www php net ครับ ขอบคุณครับ